ในข้อ 18 นี้นะคะ เด็กๆลองดูเลยว่าเด็กต้องรู้อะไรบ้าง เห็นสูตรมาอีกแล้วนะ ดอกเบี้ยเนี่ยนะ ดอกเบี้ยทบต้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้มาอีกแล้วนะคะ เราอ่านโจทย์ก่อนเนาะ 1 มีนา 64 นะคะ อลินซื้อห้องคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งราคา 600,000 บาท โดยจ่ายเงินดาวน์จำนวนหนึ่งและผ่อนค่าห้องงวดที่เหลือเป็นจำนวนเงินเดือนละ 10,000 บาท เป็นเวลา 48 เดือน โดยผ่อนชำระทุกสิ้นเดือน สิ้นเดือนถึงจะชำระนะ อย่าลืมนะ ถ้าผู้ขายกำหนดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 12 ต่อปี โอเคไหม โดยคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกเดือน แล้วอลินจะจ่ายเงินดาวน์จำนวนกี่บาท อันนี้ต้องการหาจำนวนเงินดาวน์ถูกไหมคะ คอนโด ราคา 600,000 โอเคไหม แล้วเราบอกว่า อ๋อ ก็จะพอจ่ายเงินดาวน์ไปจำนวนหนึ่ง ซึ่งไม่รู้เท่าไหร่ อันนี้ต้องการให้หานะคะ แล้วก็หลังจากที่จ่ายเงินดาวน์ไปแล้วเนี่ย ผ่อนเดือนละ 10,000 บาท 48 เดือนนะคะ โดยทุกๆสิ้นเดือนคือผ่อน แปลว่าทุกสิ้นเดือนถึงจะนับเนาะ แล้วผู้ขายเนี่ยกำหนดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 12 ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยทบต้นนะคะ อ่ะ ย้ำอีกที อ่ะ ทีนี้สิ่งที่เวลาเราอ่านโจทย์เนี่ย เราจะต้องรู้เป็นอันดับต้นๆ อันดับแรกๆเลยนะคะ เราบอกว่าเราต้องหาดอกเบี้ยครบทบต้นทุกเดือนนะคะ เราก็คิดดอกเบี้ยอันนี้ ทบต้นเขียนย่อๆได้ไหม ทบต้น ทุกเดือนนะคะ ทบต้นทุกเดือนของเราเนี่ย เราบอกว่า 1 ปีเนี่ยมี 12 ครั้ง อ่ะ เขียนว่าปีละเนาะ ปีละ 12 ครั้งนะคะ 12 ครั้ง แล้วอัตราดอกเบี้ยต่องวดเนี่ย เราจะหายังไงเด็กจำได้ไหม เราเคยทำไปแล้วนะ ครั้งหนึ่งนะ จะได้ อัตรา ดอกเบี้ย ต่องวดนะคะ อัตราดอกเบี้ยต่องวดเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือเป็น 12% แล้วก็ส่วนด้วยนะคะ เพราะว่าเขาคิดดอกเบี้ยเห็นไหมร้อยละ 12 ต่อปีตามนี้นะคะ นี่นะ 12% แล้วก็คิด 12 ครั้งนะ มันก็หารออกมา แสดงว่าเราก็จะได้ตรงนี้ก็คือ 1% โอเคไหมนะคะ เราจะได้อะไรออกมานะ ตรงนี้คือได้ R อัตราดอกเบี้ยของมันมา ก็เท่ากับ 0.01 โอเคไหมคะ ดังนั้นเราก็เลยได้ว่าได้มาต่อว่า 1 บวก R เพื่อที่เราจะไปแทนค่าตามสูตรอะเนาะ จะเท่ากับ 1 บวกกับ 0.01 ก็กลายเป็น 1.01 อ่ะ จุดลายจุดอีกนะคะ ตามนี้นะคะ อ่ะ เรามาพิจารณากันดูนะคะ เดือนแรกเนี่ยเราจะได้อะไร เดือนแรกก็คือเราผ่อน 10,000 ใช่ไหมนะคะนะ 10,000 แล้วก็ตัวอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ต้องคิดดอกเบี้ยด้วยอะเนาะ 1.01 ตรงนี้ แล้วยกกำลังลบ1เห็นไหมคะ เราผ่อนอันนี้คือสิ้นเดือนแรกนะ อันนี้คือสิ้นเดือน 1นะ ทีนี้พอสิ้นเดือนที่2เราก็ต้องคำนวณไปอีกอ่ะ สิ้นเดือน2นะคะ สิ้นเดือน2เขียนอย่างนี้แล้วกัน สิ้นเดือน1กับสิ้นเดือน2สิ้นเดือน2ก็กลายเป็น 10,000 ก็เป็นตัวที่เราต้องผ่อน คูณกับอัตราดอกเบี้ยที่มันทบต้นออกมา โอเคไหมคะ เราก็จะได้เป็นอันนี้แล้วก็ยกกำลังลบ2โอเคไหม ทีนี้เราผ่อนทั้งสิ้นน่ะ 48 เดือน โอเคไหม เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องมาดูว่า สิ้นเดือนที่ 48 นะคะ พูด 48 เขียน 45 สิ้นเดือนที่ 48 เนาะ ก็จะเท่ากับ 10,000 ตัวนี้นะคะ คูณกับ 1.01 แล้วก็ยกกำลังลบ 48 นะคะ เป็นอัตราดอกเบี้ยด้วย แล้วก็เงินต้นที่เราต้องจ่ายไปนะคะ เราเห็นแบบนี้เราต้องรู้แล้วว่าเวลาเราจะรวมมูลค่านะลูก เขาอยากรู้ว่า คือถ้าเกิดเราหาเงินที่เราผ่อนไปได้ใช่ไหม เอา 600,000 ตั้ง แล้วลบเงินที่จะเสียไปทั้งหมด เห็นไหมคะ นะ ที่เสียจากการผ่อน 10,000 บาท แล้วก็คิดอัตราดอกเบี้ยด้วยเนี่ย เราก็บอกว่า อ๋อ ถ้าจะเขียนอันเนี้ยบวกกัน เห็นไหม มันเกิดอะไรขึ้นมาลูก แบบนี้เรียกว่าเป็นอนุกรม เห็นไหมคะ นะ ซึ่งนะตรงเนี้ยมันเป็นยังไง ทีละเท่าไหร่ลูก 0 จุด R ของเราข้อนี้เป็นเท่าไหร่ ลบหนึ่ง 0.01 ทั้งหมดยกกำลังลบ1 แล้วก็ 0.01 ทั้งหมดเนี่ยยกกำลังลบ2ไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ แสดงว่า R ของเราคือ 1.01 ทั้งหมดยกกำลังลบ1 เห็นปะนะคะ เนี่ย ดีกรีมันก็จะเป็นแบบนี้ไปนะคะ อ่ะ เราก็บอกว่ารวมมูลค่าคือตัวนี้นะ เราต้องคิดรวมมูลค่า ตรงนี้เราเห็นแล้วว่ามันเป็นอนุกรม เรขาคณิตถูกไหมนะ มีอัตราส่วนร่วมนะคะ อนุกรมเรขาคณิต ซึ่งหาส่วนประกอบมา A1 ของเราก็เท่ากับ 10,000 คูณกับ 1.01 ทั้งหมดยกกำลังลบ1 เรารู้ R ของเราก็เท่ากับ 1.01 ทั้งหมดยกกำลังลบ1 เอาขวาตั้งหารด้วยซ้าย โอเคไหมคะ อัตราส่วนร่วมนะ ได้แบบนี้ปุ๊บแล้วเราก็รู้ว่า AN ของเราเนี่ยก็คือ 10,000 คูณกับ 1.01 ทั้งหมดยกกำลังลบ 48 ก็คือตัวสุดท้ายตรงนี้นะคะ พอได้แบบนี้ออกมาปุ๊บ เด็กแทนค่าสูตรเลย อันนี้สูตรนะคะ อนุกรม เรขาคณิต สูตรอนุกรมเรขาคณิตจะเท่ากับนะคะ a 1ลบกับ anr ส่วนด้วย 1 ลบ r โอเคนะคะ 1 ลบ r นะ แล้วก็มาแทนค่าเลยค่ะ นี่นะ a 1ของเราก็คือ 10,000 คูณกับ 1.01 ทั้งหมดยกกำลังลบ 1 a ลบกับ an an ก็คือ 10,000 คูณกับ 1.01 ทั้งหมดยกกำลังลบ 48 แล้วก็คูณกับ r r ก็คือ 1.01 ทั้งหมดยกกำลังลบ 1 เห็นไหมนะคะ ส่วนด้วย โอ้ยาวมากเลยเนาะ ส่วนด้วย 1 ลบ r 1 ก็คือ 1 เฉยๆนะคะ 1 ก็คือ 1 อันนี้ 1 ลบกับ r r ก็คือ 1.01 ทั้งหมดเนี่ยยกกำลังลบ 1 เด็กมองดูใน choice มันเริ่มมีตัวเลขตรงนี้ออกมาแล้ว อย่าลืมนะคะ สิ่งที่เราหาออกมาได้เนี่ยเป็นเงินที่เราต้องจ่าย เขาอยากให้เรารู้ว่า อยากรู้ว่าเราจะเป็นดาวคอนโดเนี่ยคิดเป็นเงินเท่าไหร่ ถูกไหมคะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากรู้เงินดาว เราบอกนะ เวลาค่าคอนโดที่เราต้องจ่ายค่าคอนโดนะ ก็จะเท่ากับเนาะ เงินดาว เขียนดาวนะ บวกกับเงินที่ผ่อน ถูกไหม ไอ้ตะกี้ที่เราหามาได้เนี่ย มันคือเงินผ่อน ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เงินเราจะหาตรงนี้เขาต้องการอยากรู้ว่าเราดาวเท่าไหร่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราอยากรู้ว่าดาวเท่าไหร่ เราก็ต้องเอาค่าคอนโดนะตั้ง แล้วก็ลบด้วยเงินที่เราผ่อน ค่าคอนโดของเราคือเท่าไหร่ลูก ค่าคอนโดของเราคือ 600,000 นะคะ ลบด้วยเงินที่ผ่อน ขออนุญาตไปก๊อปปี้มามันเยอะนะคะ แล้วก็คือลบด้วยก้อนนี้ เราก็จบละตอบ เด็กสังเกตนะ ถ้าเด็กไม่ต้องมานั่งคิดนั่งเขียนอะไรนะคะ เด็กอาจจะสามารถ เด็กบางคนก็คือดูจากโจทย์แล้วก็สามารถที่จะตอบได้เลยตรงนี้ โอ๊ย ลบมันไม่พอ ขอย่อนิดนึงนะ ตามนี้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ที่ต้องตอบก็ต้องตอบข้อที่เท่าไหร่ลูก ข้อที่4นะคะ นะ บางคนถ้าไม่ต้องทดหรือไม่ต้องอธิบาย เด็กก็ไม่ต้องเขียนรายละเอียดในบางอย่าง สูตรเสิร์ชก็ไม่ต้องเขียนนะคะ อาจจะแทนค่าในบางอย่างแล้วเขียนไปได้เลย สูตรเนี้ยใช้บ่อยมากเลยนะ การหาอัตราดอกเบี้ยต่องวด เห็นไหมคะ ก็เอาอัตราดอกเบี้ยหารด้วยจำนวนครั้งที่เขาจะคิด ขึ้นอยู่กับว่าโจทย์เขาจะคิดยังไง อันนี้บอกคิดทุกเดือน เห็นไหมคะ ก็คือเดือน 1 ปีมี 12 12 เดือนก็คิด 12 ครั้งตามนี้นะคะ แล้วก็สูตรที่ใช้บ่อยก็คือสูตรอนุกรมเลขคณิตอนุกรมเลขาคณิตอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ใช้ในการหานิดหน่อยนะคะ สู้ๆนะลูกค่อยๆดูนะคะ